มื้อนี้มาเบิ่งการลกหนูนะครับเนาะ แบบดั้งเดิมครับ จุ่มน้ำฮ้อนเอาพี่ชายไปหามาครับ ได้ โอ้ ได้หลายครับ หนูพุกครับ น้องนี่ใส่กลับมาครับ ลกแบบง่ายสบายๆ เลยครับ วิธีการลกหนูครับ หนูพุกครับนี่
เป็นหนูพุก
ลกแล้วก็ขาวจนพ่อนนี่นะครับนี่ กำลังหลงอยู่ครับ มีแต่หนูพุกครับ ผู้ใดอยากกินก็สั่งซื้อได้เลยครับเด้อ อยู่แถวหนองตูมนี่ส่งได้ครับ นี่ครับ ราคากันเองครับ พอได้ค่ากลับเนาะครับเนาะ ไปใส่ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ยามคืนไปยามเนาะ ยามมื้อเช้าไปยามครับ ผัดเผ็ดก็แซ่บ อ่อมก็แซ่บ ย่างก็แซ่บครับ นี่หนูมันๆ ครับ มันคักมันแน่พี่น้องเอ้ย ยังใส่ต้มน้ำร้อนลวกคือเก่าครับเนาะ ลวกออกอย่างงามเลยครับ วิถีชาวบ้านนะครับเนาะ แบบบ้านๆ ครับ หนานี่หนาหนู หนูมันพร้อม นี่ครับ โอ้ย มันขาวจนพูนอยู่ เบิ่งครับ ลกง่ายขนาดเลยครับนี่ ดึงปวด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  โอ้ จะแซ่บเนาะ แลงสิผัดเผ็ดในบุครับ เพิ่งออกหมู่นี่
แล้วแต่มัก
แล้วแต่มักนะครับเนาะ อ่อมขมๆ ใส่ผักกะเดา ใส่ผักหยังก็ได้ครับ หนูกำลังมันครับนี่ เกี่ยวข้าวกำลังสิแล้วมาแล้วครับ
สิโลเวท
สนใจติดต่อได้แล้วครับเนาะ หนูบ้านๆ ครับ <laughs> บ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับ นี่หนูนาครับ หนูนาแบบหนูพุก แบบธรรมชาติบ้านๆ ครับ เติบโตด้วยการหากินเองครับเนาะ หนูเนาะ หนูอยู่นาครับ เกี่ยวข้าวมาแต่แล้วนี่ โอ้ย มันนะครับ ลงด้วยแล้วครับ เบิ่งนะครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับ ครับ ลวก ลวกพอประมาณแล้วก็มาลกออก โอ้ย ขาวครับนะ
ให้เพิ่นเบิ่งได้นี่
เหลือสามตัวครับ มื้อนี้ได้เกือบ 10 ตัวครับ มื้อนี้ มีแต่หนูพุกครับเนี่ย
หัวแต่ลกนี่นี่
นะ โอ้ งามครับ ครับนี่ บ่ทันได้ล่นครับ
บ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้อัน
บ่ทันได้ขูดออก ครับ ส่ำนี้แหละครับเนาะ สวัสดีครับ